สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันวิชาภาษาไทย ภาษาพาทีเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะ และทีนี้นักเรียนก็เปิดมา เรื่อง เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ นักเรียนเห็นไหมอ่าจะมีอยู่ด้วยกัน มีอยู่ด้วยกันประมาณ สิบสามหน้านะคะ คือเรื่องของเรื่องคุณครูจะให้นักเรียนอ่านอ่านเนื้อหาเรื่องนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านทุกหน้าเลยนะคะ เปิดอ่านทุกหน้า อ่านไปทุกหน้าให้นักเรียนอ่าน นักเรียนอ่านเสร็จแล้ว แล้วคุณครูจะให้นักเรียนทำงานลงไปในสมุดนะคะ ก่อนที่นักเรียนอ่านเสร็จเรียบร้อยให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมา เอาสมุดแล้วก็ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วขึ้นหัวข้อว่าขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ เขียนลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ และทีนี้ นักเรียนอ่านเสร็จแล้วคุณครูจะให้นักเรียนสรุปเนื้อหาเรื่องนี้ลงไปในสมุด สรุปใจความสำคัญว่า นักเรียนอ่านเรื่องนี้ นักเรียนได้ใจความสำคัญว่ายังไงบ้าง เรื่องนี้เขามีเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร นักเรียนได้อะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดนะคะ สรุปใจความสำคัญลงไปในสมุด แล้วเรื่องที่สองที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็คือ หลังจากที่นักเรียน อ่านเสร็จแล้วแล้วก็สรุปใจความสำคัญเสร็จแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนเขียน เขียนชื่อขนมไทย ขนมไทยที่นักเรียนรู้จัก เขียนลงไปในสมุด อ่ายกตัวอย่างก็คือ เช่น อ่าหนึ่งขนมฝอยทองสองขนมทองเอก อย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไป อ่าขนมที่นักเรียนรู้จักขนมไทยทุกชนิดที่นักเรียนรู้จักให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ อ่าแล้วก็ หลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จแล้ว หมายถึงว่านักเรียนอ่านแล้ว สรุปแล้ว สรุปใจความสำคัญแล้ว อันที่สามก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อขนม ขนมไทย เขียนลงไปในสมุดภาษาไทยให้เรียบร้อย เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะเก็บสมุดภาษาไทยจากนักเรียนมาส่ง คุณครูจะนัดให้นักเรียนมาส่งอีกทีว่าจะให้ส่งวันไหนนะคะ แต่วันนี้คุณครูมีงานให้นักเรียนทำอยู่สามอย่างก็คือ ให้อ่านเรื่อง อ่านเสร็จแล้วแล้วก็ให้เขียนลงไปในสมุดใจความสำคัญว่าเรื่องนั้นเขาพูดถึงเรื่องอะไร สามก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อขนมไทยที่นักเรียนรู้จัก เขียนลงไปในสมุดนะคะ เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจให้ทักไลน์มาถามคุณครูได้สำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะพบปะนักเรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ